สวัสดีครับวันนี้พบกับ Channel CheTrain อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ครับผมวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับผมวันนี้ครับณเชจะมาพามาดู เอ่อพามาดู ความคืบหน้าครับแล้วก็อัปเดต เกี่ยวกับ เส้นทางรถไฟสายสีแดงนะครับก็ ตลิ่งชันบางซื่อนะครับเป็นส่วนต่อขยายจากบางซื่อมาตลิ่งชันครับผม ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มวางเสาส่งกระแสไฟฟ้านะครับก็เป็นที่แน่นอนว่า ทางตรงนี้เนี่ยครับ ใช้รถไฟฟ้าแน่นอน แล้วก็ วางรางขนาดหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็นี่ฮะที่สังเกตว่าทำไมถึงใช้รถไฟฟ้านะครับก็คือ เสาส่งกระแสไฟฟ้านะครับ แบบ Airport Link แบบประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ส่งกระแสไฟฟ้าเหนือตัวรถนะครับ เรียกระบบนี้ว่าระบบ Overhead Catenary System นะครับระบบส่งกระแสไฟฟ้าเหนือตัวรถซึ่ง ต้องทำเสาแบบนี้ครับเพื่อ วางสายไฟนะครับส่งกระแสไฟฟ้าให้กับรถไฟฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับอัปเดตนิดนึง เนี่ยฮะเขาเริ่มลงเสา ตลอดเส้นแล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันสะพานนะครับเพราะว่ามันมันอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยที่ผมดู ก็คือมัน สายไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยครับตรงที่ผมยืนเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ได้วางสายนะครับ แต่ตรง พระรามเจ็ดเนี่ยเริ่มวางสายไฟแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ รางก็จะใช้ขนาดหนึ่งเมตรพอดีครับเหมือนรถไฟดีเซล ทางด้านซ้ายนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาเลือกใช้รางขนาดแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแบบว่าให้รถดีเซลขึ้นมาวิ่งได้ก็ได้นะเวลารถมีปัญหาอะไรประมาณนี้ครับ อ่าครับผมอ่ะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ก็อีกไม่นานเกินรอครับเราก็ จะได้ใช้งานกันแล้วครับ ตรงนี้ก็วิ่งเข้าบางซื่อก่อนนะครับแล้วก็จากบางซื่อเนี่ยไปรังสิต ไปต่อกันที่ศูนย์กลางเลยครับก็คือ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ต่อไปนี้เนี่ย เราจะไปไหนจะไปต่างจังหวัดจะขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยอีกหน่อยก็คงจะต้องต้องไปขึ้นที่บางซื่อกันแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ